สวัสดีค่ะ พบกับครัวเจ้าหญิง วันนี้จะมาทำวุ้นกะทิอัญชันนะคะ เตรียมส่วนผสมดังนี้ น้ำดอกอัญชัน ผงวุ้น น้ำตาลทราย ใบเตย น้ำกะทิ ผงวุ้น น้ำตาลทราย เกลือ เราจะมาทำวุ้นอัญชันกันก่อนนะคะ น้ำอัญชัน ผงวุ้น คนให้ผงวุ้นละลายทั่วๆ พักทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ ครบสิบนาทีนำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนจนเริ่มเดือดและผงวุ้นละลาย น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายละลาย ปิดไฟ ยกลงจากเตา พักทิ้งไว้สักครู่ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะมาทำวุ้นกะทิกันนะคะ น้ำกะทิ ผงวุ้น คนให้ผงวุ้นละลายทั่วทั่ว พักทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ ครบสิบนาทีนำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนจนเริ่มเดือดและผงวุ้นละลาย น้ำตาลทราย เกลือ ใบเตย คนให้ทุกอย่างละลาย <laughs> ปิดไฟยกลงจากเตาพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ นำวุ้นอัญชันออกจากตู้เย็น เทวุ้นกะทิลงไปจนเต็ม นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ นำวุ้นออกจากแม่พิมพ์จะใส่จานเสิร์ฟ กดติดตามครัวเจ้าหญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ